อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
insert วิดีโอเลย
อ๋อโอเคครับผม
เสร็จแล้วบอก ได้แล้วค่ะพี่จ๋า อ่ะงั้นจะสัมภาษณ์แล้วนะ
ครับผม
พูดถึงงานใครก็ได้เริ่มก่อน
ครับ วันนี้เราทุกคนก็อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมกับงาน CentralInternational WatchFair 2025 ครับผม ก็ฝากแฮชแท็กนะครับ CI International WF 2025 ครับผม
มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะในปีนี้ของงานนาฬิกา
อ๋อต้องให้คนที่มาปีที่แล้วพูดเลยนะ
หันเลยฮะ
ทำไมทุกคนหันมาทางผม
หันเลย
อ่ะเล่าหน่อย
แต่ละแบรนด์ก็จะมีโมเดล ใหม่ๆของตัวเองปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะไม่ว่าจะเป็นทางดิจิตอลอนาล็อกหรือแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่ทุกคนมาร่วมกันวันนี้นะครับผม
ใช่ค่ะก็มีหลากหลายค่ะ มีแบบสวยหรูใส่ได้หลายโอกาสนะคะ วันชิลๆชิคๆเท่ๆก็มีค่ะ
ปีนี้ที่ไหนมาแล้ว
จริงๆแล้วแต่คนชอบใช่ไหมคะ
เล่นอะไร เล่นอะไรดี
ค่ะ ก็จริงๆ colorful ก็ดีค่ะ ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่แบรนด์แต่ละแบรนด์ก็มาคนละแบบหลายกิมมิคค่ะ
มีชอบแบบไหนกันบ้างคะแต่ละคนนาฬิกาหรือว่ามีใครสะสมนาฬิกาหรืออะไร
ส่วนตัวชอบใส่หนังค่ะ คนอื่นว่าไงคะ
ชอบคลาสสิกครับนี่ใส่มาเลยเป็นหนังด้วยครับชอบคล้ายๆพี่มุกครับ
เออค่ะ
ต่อครับ
ช่วยกันหน่อย
ต่อต่อสิครับ
ผมชอบแบบเหล็กครับผมดูแลง่ายครับใช่ครับ
อ๋อคือเหล็กดูแลง่ายกว่าหนังใช่ไหมครับ
ครับผมหนังมัน
มันโดนน้ำ
ใช่โดนน้ำลำบาก
เป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน
ตอนของเอมอ่ะ
จริงๆชอบสายหนังครับผมแต่ว่าจริง ๆ ก็ได้หมดใส่ได้ทั้งคู่เพราะว่าใส่อันไหนก็มาสายเหมือนเดิมเลย
อุ๊ย
อ่ะต่อต่อ ชอบนาฬิกาแบบไหน
ชอบนาฬิกาวินเทจครับผม
ผมชอบแบบ dive watch ครับผมนาฬิกาที่มันกันน้ำได้ เพราะว่าเราสามารถใส่แบบไปประจนภัยไป adventure อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะโดนน้ำโดนฝนอะไรเงี้ยมันก็จะมันทนครับผม
สาวๆล่ะ
ต้องย่อเข้าไปไหมคะ เห็นทุกคนย่อค่ะค่ะอย่างของจริงนะคะ จริงก็จะชอบเป็น smart watch ค่ะ เพราะว่านอกจากดูสวยดูดีแล้วยังสุขภาพดีด้วย ก็สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ การเดินการออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างซูชอบ ได้แล้วแต่สถานการณ์เลยค่ะ อย่างวันนี้ใส่เป็นสายเหล็กก็ทำให้ดูลุคเรียบหรูขึ้น
ฝากงานเลยค่ะ ฝากงานเลย
ทีมก่อนครับ
มีอะไรบ้างอะไรวันนี้จะได้มาดูจะได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนาฬิกาเทรนด์อะไรยังไง
เพราะว่าอย่าง
ในงานนี้
ตัวแทนของแต่ละแบรนด์ใช่ไหมคะฝากเป็นของแต่ละแบรนด์ของตัวเองด้วยก็ได้
โอ้โห
โอเคครับ เริ่มที่ผมแล้วนะครับก็ฝาก
โอเคครับ
The Citizen ด้วยนะครับผมก็เป็นแบรนด์นาฬิกาที่จริงๆมีอายุประมาณ100กว่าปีแล้วจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีเป็น high-end ของ The Citizen มาประมาณ 30 ปีครับผม
ผมรู้ชื่อแบรนด์ที่จะฝากไว้
ก็เป็นครั้งแรกที่ขายในไทยด้วยครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญที่เซ็นทรัลชิดลมหรือเซ็นทรัลทุกสาขาได้ครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนปีนี้ครับ
ค่ะ
โอ้โห
เรียนเชิญ
ครบแล้วอ่ะ
โอ้โห
ครบเลย
เขาไว้ซะดีเลย
โอ้โห
<laughs> เรียนเชิญเหมือนกันนะคะของมุกกับพี่ซูเรามาในแบรนด์
ลองจีน
Longines ค่ะอันนี้ก็เป็นคอลเลกชัน Prima Luna นะคะก็เป็นแบบเรียบหรูแล้วก็มีทั้ง colorful แล้วก็มีทั้ง
สายเหล็ก
สายเหล็กค่ะก็ สวยมากค่ะยังไงก็ฝากด้วยเหมือนกันค่ะที่เนี่ยที่ Watch ค่ะ
ค่ะของจริงนะคะก็เป็น Garmin Lifestyle Smart Watch นะคะ Renew 4 ค่ะก็เป็นรุ่นใหม่นะคะที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ครบจบแค่ที่เดียวเพราะว่าราคาย่อมเยาขึ้นค่ะฝากด้วยนะคะ
ส่วน Watch
ครับส่วนของปีเตอร์กับพี่กอฟนะครับก็เป็นแฟนเป็นแบรนด์ Frederique Constant ครับผม
ครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียบหรูแต่ว่าราคาเข้าถึงได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ ใครสายคลาสสิกก็เชิญเลยนะครับ
ครับ
ของผมมากับแบรนด์ Hamilton นะครับผมก็
เยเทสั
มีนาฬิกา iconic หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวโมเดล Ventura หรือว่าจะเป็นกากีตัวนี้หรือจะเป็นนาฬิกาคลาสสิกหรือเป็นบอสตันนะครับก็มาดูกันได้เพราะว่าผมว่ามีเหมาะสำหรับข้อมือทุกคนแน่นอนครับผม
โอเค ปิดเลยใช่ไหม ครับผมใส่นาฬิกา Rado ผมรุ่นกัปตันคุกรุ่นนี้มันจะ inspire จากวินเทจปี 1962 ครับผม อย่างที่บอกนะผมชอบ Dive Watch เพราะฉะนั้นนาฬิกานี้ก็จะทนทานมากสามารถมี Easy Clip เปลี่ยนสายเป็นสายหนังสายนาโต้ได้แล้วก็กันน้ำได้ 30 บาร์หรือว่า 200 เมตรครับผมก็ฝาก Rado ด้วยที่เซ็นทรัลชิดลม International Watch Fair ครับผม
ขอบคุณพวกเรา
พูดดีมากเลยครับ